ที่เคารพผมนายกัณวีร์สืบแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมในฐานะสมาชิกรัฐสภาขออนุญาตอภิปรายครับท่านประธานครับในหลักการเหตุผลและตรรกะในการตัดสินใจที่ไม่สามารถที่จะรับรองคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยได้ ผมได้มีโอกาสครับท่านประธานได้มีการพูดคุยกับภาคประชาสังคมภาคประชาชนและนักวิชาการเรามีความเห็นตรงกันครับว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาไม่ได้เป็นเพียงการเลือกผู้แทนของพี่น้องประชาชนมาเพื่อเปรียบเสมือนผู้รับเหมาที่ทำการแทนประชาชนในรัฐสภาเท่านั้นแต่ประชาชนจำนวนมากได้ตัดสินใจเลือกว่าจะอยู่กับโครงสร้างเดิม หรือจะเป็นเสียงส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงประเทศเราให้เป็นประชาธิปไตยให้มากขึ้น ท่านประธานครับและนี่คือวาระที่หลายพรรคการเมืองใช้ในการรณรงค์หาเสียงไว้กับประชาชนเอาไว้ในช่วงการเลือกตั้ง ท่านประธานครับขอเรียนว่าหนึ่งเสียงของประชาชนล้วนเป็นเสียงที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราที่อยู่ในรัฐสภาแห่งนี้ต้องเคารพต่อพี่น้องประชาชนว่าพวกเราไม่ใช่ผู้รับเหมาอำนาจจากประชาชนแล้วมากำหนดโครงสร้างอย่างไรก็ได้ ประชาธิปไตยคือการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนไม่ใช่การปกครองของพวกท่านของพวกเราแค่จำนวนเล็กน้อยแล้วอ้างว่าการกระทำการทั้งหมดนี้พวกเราที่อยู่ในสภาแห่งนี้ทำเพื่อประชาชนมันฟังไม่ขึ้นครับท่านประธาน ท่านประธานครับ พวกเราจะต้องใช้เหตุผลอย่างสุดความสามารถและตรงไปตรงมาวินิจฉัยให้ได้ถึงเจตนารมณ์ในการลงคะแนนเสียงของประชาชนซึ่งคะแนนเลือกตั้งโดยรวมและส่วนใหญ่สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าประชาชนในส่วนมากปรารถนาการเปลี่ยนแปลงมากกว่าการคงโครงสร้างเดิมของระบบการเมืองเดิมๆเอาไว้ ดังนั้นครับท่านประธานผมจึงไม่สามารถเห็นชอบกับแนวทางการจัดตั้งรัฐบาลที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างฝ่ายบริหารไปจากช่วงแปดหรือเก้าปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะกับความพยายามในการจัดตั้งรัฐบาลชุดนี้ที่ใช้ประโยชน์จากคำว่าประชาธิปไตย และโดยเฉพาะการแสวงประโยชน์จากความปรารถนาของประชาชนที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในช่วงการรณรงค์หาเสียง โดยไม่ได้จริงจังและจริงใจอย่างเพียงพอที่จะยึดมั่นในเสียงศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนไว้วางใจและมอบให้ ท่านประธานครับ ทุกท่านที่เป็นสมาชิกสภาทรงเกียรติแห่งนี้ทราบกันดีครับว่าการโหวตการโหวตสวนมติพรรคการเมืองเป็นเรื่องใหญ่เพียงใดแต่ในกรณีนี้ที่ท่านพยายามทำกันอยู่นี้คือการโหวตสวนมติของมหาชนโดยส่วนมากย่อมเป็นเรื่องที่ใหญ่หลวงยิ่งกว่าการโหวตสวนมติของพรรคการเมือง และผมคงไม่สามารถที่จะยอมลดเกียรติของผมเอง ที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนให้ความเห็นชอบกับคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ท่านประธานครับนี่ไม่ใช่ว่าผมมีข้อกังขาในตัวคุณเศรษฐานะครับท่านครับปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาตัวบุคคลผมยังให้ความเชื่อถือและเชื่อใจว่าพรรคที่เสนอชื่อแคนดิเดตแต่ละท่านย่อมกลั่นกรองอย่างดีแล้วเป็นแง่มุมที่ผมให้ความเคารพและไม่ขอก้าวล่วงแต่ปัญหาของประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับเป็นเรื่องหลักการที่จะได้มาซึ่งอำนาจฝ่ายบริหารที่แม้กรอบกฎหมายจะเปิดทางให้กระทำได้แต่กรอบของคุณค่าประชาธิปไตยตามมาตรฐานสากลสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้ในรัฐสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้เป็นเรื่องที่ผิดปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับท่านประธานเมื่อการทำให้การรณรงค์หาเสียงเป็นเพียงการใช้ประโยชน์เพื่อการโฆษณาเท่านั้น สิ่งนี้เป็นการกระทำที่ด้อยค่าการรณรงค์หาเสียงในกระบวนการประชาธิปไตยซึ่งทำให้การรณรงค์หาเสียงดังกล่าวเหลือไว้แค่เพียงการทำการตลาดทางการเมือง ท่านประธานครับจริงๆแล้วการรณรงค์หาเสียงนี้เป็นขั้นตอนสำคัญนะครับในการประมวลเจตนารมณ์ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้กลายเป็นเสมือนหางเสือในการกำหนดทิศทางของประเทศชาติร่วมกันผมยืนยันนะครับท่านประธานแนวทางที่เหมาะสมที่สุดที่เคยเสนอไว้การรอเวลาตั้งแต่ที่สังคมถกแถลงกันว่ารอปิดสวิตช์มาตราสองเจ็ดสองรอกันได้ไหมนานไปไหมตอนนั้นจากรอสิบเดือนเผลอแป๊บเดียวท่านประธานตอนนี้เหลือแปดเดือนแล้ว แปดเดือนในการยืนยันมติมหาชนส่วนใหญ่เทียบไม่ได้หรอกครับท่านประธานกับเก้าปีที่ไม่เคยเห็นหัวพี่น้องประชาชนเลย ท่านประธานครับเจตนารมณ์ของเสียงส่วนใหญ่ประสงค์จะเห็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่ไม่เป็นธรรมในทุกด้านแต่สิ่งที่ประชาชนกลับได้ณปัจจุบันที่เราเห็นอยู่คือตัวแสดงกลุ่มต่างๆที่เคยแข่งขันกันขัดแย้งกันแทบเป็นแทบตายที่ผ่านมาสุดท้ายกลายเป็นว่า มันเป็นเพียงการต่อสู้ เพื่อแย่งกันปีนขึ้นไปอยู่จนบนยอดพีระมิดของโครงสร้างที่ไม่เป็นธรรมนั่นเอง พูดให้แรงหน่อยครับท่านประธานประเทศชาติเราเสียโอกาสไปเป็นสิบสิบปีกับความขัดแย้งที่ไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างอันผูกขาดและกดทับประชาชนมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นครับท่านประธาน การจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับโครงสร้างเก่าทางการเมืองจึงเป็นสิ่งที่ผมไม่อาจเห็นชอบได้การจัดตั้งรัฐบาลโดยสวนมติมหาชนส่วนมากตามที่เคยรณรงค์หาเสียงกับพี่น้องประชาชนไว้จึงเป็นสิ่งที่ผมไม่อาจเห็นชอบได้ด้วยเช่นกันและผมยังยึดถือและเห็นชอบในมติมหาชนส่วนมากตามครรลองระบอบประชาธิปไตยอันสะท้อนโดยชัดเจนอย่างยิ่งผ่านการเลือกตั้งที่ผ่านมาและเป็นเหตุผลเดียวการตัดสินใจในการลงมติครั้งนี้ด้วยการไม่เห็นชอบให้คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยเพราะไม่ชอบโดยหลักการประชาธิปไตย สากลด้วยประการใดทั้งปวงขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณคุณกัณวีร์ครับต่อไปขอเชิญคุณกิติวศรีนนท์ครับซึ่งขอมาสิบนาทีครับเชิญคุณกิติครับ
กราบเรียนท่านประธานสภารัฐสภาที่ที่เคารพกับผมนายกิติวสีนนท์ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ต้องเอ่อขอ